ดราม่าเดือดสนั่นจวกยับติดต่อกันหลายวันแบบไม่มีพักเลยค่ะ กับเรื่องราวของอดีตพิธีกรชื่อดังม้าอรนภา กับดารารุ่นน้อง ซึ่งก่อนหน้านี้ทนายตั้มได้ปล่อยคลิปแฉนาทีเกิดเหตุที่ม้าอรนภาตบหน้าดารารุ่นน้อง เพียงเพราะไม่ไปกินปูด้วยที่ประเทศเกาหลี ก่อนม้าอรนภาจะออกมาโต้กลับทันทีว่าไม่ได้ตบแค่แตะจ้าโดยวันนี้ข่าวสดจะพาไปรู้จักคู่กรณีของม้าอรนภา ซึ่งหนุ่มคนนี้มีดีกรีเป็นถึงนักแสดงหน้าใหม่ของวงการบันเทิง และที่สำคัญหุ่นแซ่บไม่เบาด้วยค่ะ สำหรับดราม่ากระฉ่อนฉาวข้ามประเทศนี้ สืบเนื่องมาจากทนายตั้มได้ออกมาแฉพฤติกรรมของนักแสดงรุ่นใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่คนนี้ได้รับจ็อบพาลูกค้าซึ่งเป็นดาราช่องน้อยสีไปเสริมหล่อที่ประเทศเกาหลี แต่กลับเกิดความไม่พอใจที่ดารารุ่นน้องไม่ไปกินปูด้วย จึงตบหน้ากลางห้างในประเทศเกาหลี ท่ามกลางชาวเน็ตสืบค้นกันใหญ่ว่านักแสดงรุ่นใหญ่คือใครกันแน่จนชาวเน็ตส่วนหนึ่งแห่พุ่งเป้าไปที่ม้าอรนภา เนื่องจากใน Instagram ของม้าได้โพสต์ภาพทานปูในร้านดังที่ประเทศเกาหลี ก่อนที่ทนายดังจะออกมาแฉนักแสดงรุ่นใหญ่เพียงไม่กี่วัน จากนั้นม้าอรนภาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านอมรินทร์ทีวี พร้อมซัดกลับทนายตั้มว่าสิ่งที่ทนายดังออกมาแฉเขียนนั้นเกินไป และชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดด้วยตนเองเมื่อกลับถึงเมืองไทยแล้วทำเอาทนายตั้มไม่ขอทนปล่อยคลิปนาทีที่ม้าอรนภาตบหน้าดารารุ่นน้อง ซัดกลับทันทีให้เห็นแบบชัดๆเน้นๆโดยไม่ต้องซูมเลยว่าตบจริงไหม ก่อนม้าอรนภาจะออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงเรื่องราวทั้งหมด
แตะไปทีเดียวบอกบ้าเหรอ
นานกว่า 1 ชั่วโมงว่าตนเองไม่ได้ตบแค่แตะ
ช่วงนั้นชอบแบบว่าเวลาใคร
ซึ่งสาเหตุที่แตะหน้าดารารุ่นน้องคนนี้
ตบปากคนเขา
เนื่องจากน้องบอกว่าจะไม่ไปกินปูด้วยกัน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ได้จองคิวร้านไว้เรียบร้อยแล้ว
มันจะเขียนในภาษา
พร้อมฝากขอโทษดารารุ่นน้อง
แตะที
รวมถึงพ่อแม่ของดารารุ่นน้องด้วย
ก็ใช้ คำ
ยืนยันตนเองไม่ได้ตั้งใจ
อย่างเงี้ยนะ
โดยวันนี้ข่าวสดจะพาไปรู้จักคู่กรณีของม้าอรนภากันค่ะว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครกันแน่สำหรับคู่กรณีของม้ามีชื่อว่าเอ็มนันทวัฒน์โดยใช้ชื่อทาง Instagram ว่า MM นันทวัฒน์และ Facebook ว่านันทวัฒน์พงษ์บุรัตน์ค่ะ ซึ่งโปรไฟล์ของหนุ่มเอ็มนั้นบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะหนุ่มเอ็มจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยดังอย่างจุฬาลงกรณ์ แถมยังมีดีกรีเป็นถึงนักแสดงหน้าใหม่ของวงการบันเทิงแห่งช่องน้อยสีอีกด้วยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้หนุ่มเอ็มเคยถ่ายรูปร่วมเฟรมกับนักปั้นคนดังอย่างพี่ปิ๊ก ผู้ผลักดันพระเอกดังๆของช่อง 3 และเคยผลักดันพระเอกหนุ่มหล่อหน้าหวานเจมส์จิรายุ จนกลายเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงมาแล้วทำเอาชาวเน็ตจับตามองกันใหญ่ว่าหนุ่มเอ็มจะเป็นอีกหนึ่งเด็กในสังกัดของพี่ปิ๊กที่จะปั้นเป็นพระเอกคนใหม่ประดับวงการบันเทิงหรือเปล่า นอกจากโปรไฟล์ของหนุ่มเอ็มจะไม่ธรรมดาแล้ว ความหล่อแซ่บก็ไม่ธรรมดาเช่นกันค่ะ เพราะใน Instagram ของหนุ่มเอ็มมักจะโพสต์รูปออกกำลังกายอยู่บ่อยๆ ทั้งเข้าฟิตเนส ว่ายน้ำ เล่นบาส และเล่นเซิร์ฟบอร์ด จึงไม่แปลกที่หนุ่มเอ็มจะหุ่นแซ่บไม่เบา แถมยังมีซิกแพคลอนๆเน้นๆและกล้ามโต เล่นเอาสาวๆเห็นรูปของหนุ่มเอ็มแต่ละรูปใน IG แล้วถึงกับใจละลายเลยทีเดียวค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ